ข้าวโอ๊ตนะคะก็เป็นอาหารที่หลายคนบอกว่า healthy มากดีต่อสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวีสถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมง ข้าวโอ๊ตนะคะก็เป็นอาหารที่หลายคนบอกว่า healthy มากดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่ามีไฟเบอร์สูงดีต่อระบบขับถ่าย แต่สำหรับผู้ป่วยโรคไตหลาย ๆ ท่านที่สอบถามเข้ามานะคะ การจะกินข้าวโอ๊ตเราอาจจะต้องระวังค่ะ ถ้าไตยังเสื่อมไม่มากนะคะ อยู่ในช่วงระยะต้นๆอย่างระยะ 1 2 แล้วก็ 3A ที่ค่าการทำงานของไตนะคะ ยังมากกว่า 45 หากไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของแร่ธาตุโพแทสเซียมฟอสฟอรัสที่ผิดปกติก็ยังพอทานได้บ้าง ให้ควบคุมปริมาณนิดหนึ่งนะคะ ปริมาณวันหนึ่งไม่เกิน1/3 หรือ1/2ถ้วยตวง ทานสลับกับข้าวอื่นๆนะคะ ไม่ควรที่จะทานข้าวโอ๊ตทุกวัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ไตเราเสื่อมมากแล้ว อย่างในคนที่ค่าไต 3B ขึ้นไปนะคะ 3B 4 5 ไตจะกำจัดพวกแร่ธาตุส่วนเกินได้ไม่ค่อยดีค่ะ อาจจะเกิดในเรื่องของแร่ธาตุคั่งได้ง่าย ต้องระวังฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมที่อยู่ในข้าวโอ๊ต เพราะว่าถ้าแร่ธาตุนะคะสะสมมากจนเกินไปก็จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆได้ เช่นไตต้องทำงานหนักมากขึ้น เกิดอาการคันหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ค่ะ ไตระยะท้ายๆนะคะ อาจจะต้องเลี่ยงๆหรือทานในปริมาณที่น้อยๆเลย วันหนึ่งไม่เกิน1/4ถ้วยตวงหรือประมาณ 3-4 ช้อนกินข้าวเท่านั้นนะคะ และก็ไม่กินเป็นประจำด้วย นานๆ ถ้าอยากจะทานหนึ่งสักครั้งก็พอที่จะได้ เน้นย้ำเรื่องแร่ธาตุนะคะ ควรที่จะตรวจเช็คแร่ธาตุในเลือดก่อนที่จะรับประทาน ถ้าแร่ธาตุนะคะ สูงหรือมีแนวโน้มที่จะสูง แนะนำให้ผู้ป่วยโรคไตนะคะ เลี่ยงการทานข้าวโอ๊ตไปก่อน หากใครสนใจหรือกำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลไต อยากจะแนะนำยูมิตัวนี้เลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในรูปแบบเจลนำเข้าจากอเมริกาและผ่านการรับรองจากอย.ในประเทศไทยแล้วค่ะ ยูมินะคะก็จะมีฟูคอยแดนซึ่งเป็นสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะ หากใครต้องการดูแลร่างกายครบทั้งไตตับตับอ่อน หรืออยากจะป้องกันเอาไว้ก่อนก็แนะนำยูมิเลยนะคะ สามารถทักเข้ามาปรึกษาสั่งซื้อ หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลยนะคะ